คลิปนี้นะคะจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการแต่งสาบเสื้อนะคะ เราจะเริ่มจากตัวที่เป็นเสื้อชิ้นหลังก่อนนะคะ ตัวชิ้นหลังนี้นะ เวลาเราแต่งสาบเสื้อนะคะ ให้วัดจากเส้นที่เป็นเส้นขยายคอเนี่ยค่ะ ออกมาหกเซน นะ คำว่าหกเซนอันนี้ มันตายตัวไหมคือเอาจริงๆมันเป็นมาตรฐานของพวกเสื้อที่เป็นพวกเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ สาบมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยตรงส่วนที่เป็นคอตัวนี้ค่ะ เราก็จะวัดออกมาปกติตามหลักแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคอมันป้านมากแล้วมันแต่งไม่ได้เงี้ย เราก็อาจจะแต่งใหญ่หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยสาบเล็กสาบใหญ่ตรงช่วงคอเนี่ยเป็นเรื่องของความสวยงามนั่นเองนะ อย่างกรณีนี้เนี่ยครูก็จะแต่งไว้สักประมาณห้าเซนครึ่งแล้วกันสำหรับอันนี้นะคะ จากนั้นก็คุณจะใช้ไม้บรรทัดวัดเอาแล้วแต่งเอาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะใช้ไม้โค้งเอาก็ได้ด้วยเหมือนกัน แบบนี้นะ ช่วงที่เป็นเส้นขยายนะคะ ถึงตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่าเส้นสาบคอ นะคะ เวลาคุณนำไปก๊อปคุณก็ก๊อปจากตรงส่วนนี้ออกมา จากนั้นตรงส่วนที่พื้นที่ที่เหลือตรงนี้ค่ะ จากตรงส่วนสาบคอนี้ลงมาตรงนี้นะ จะเป็นพื้นที่ของซับในถ้ามี ครูต้องวงเล็บว่าถ้ามี เพราะว่าประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะคะ บางคนอาจจะเอาสวยงามนะ ก็ใส่ได้ แต่ถ้ามันร้อนก็ไม่ควรใส่นะคะ ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมาเป็นแบบทบผ้าเหมือนกันนะคะ เหมือนกับชิ้นที่เป็นตัวเสื้อชิ้นผ้าจริง ดังนั้นเนี่ย ตัวชิ้นนี้นะคะ ซับใน นะ เราก็จะวางอยู่ที่หนึ่งชิ้นนะ เพราะมันสันทบกันเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นผ้าจริง ก็อีกหนึ่งชิ้น นะคะ ลักษณะของตัวแพทเทิร์นที่มันจะออกมาเนี่ย ก็จะออกมา เป็นชิ้น อย่างนี้เลย ในขณะที่ส่วนที่เป็นซับในนะคะ ก็จะมาเป็นคอเสื้อ แน่นอนว่าใช้ผ้าออกมาเนาะ บวกกับตรงส่วนที่เป็น part ซับใน นั่นก็หมายความว่ายังไง หมายความว่าตรงส่วนที่เป็นซับในตัวเนี้ยที่เป็นสาคอเนี้ยก็คือ หนึ่งชิ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้คออย่าลืมทบนะ นี่ทบเหมือนกันนะคะ มาก็จะมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มา เสร็จแล้วนะคะเอาการเตรียมส่วนที่เป็นตัว สาบกับซับในตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ ต่อมานะคะแต่งสาบส่วนที่เป็นชิ้นหน้าของตัวเสื้อนะคะ เพราะว่าเรายังมีเส้นกลางหน้าของเราเป็นเกณฑ์อยู่นะคะ เวลาเราเริ่มมาก็ใช้ไม้บรรทัดของเราเนี่ย นะกะที่เส้นกลางหน้าของเราก่อนเลยนะ นี่ ครูจะขีดเอาไว้คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วครูก็ขีดแทนที่ด้วยลูกศรเอาไว้ ลูกศรตัวนี้จะมีหน้าที่เอาไว้เหมือนกับเป็นทางผ้ากรณีที่ของคุณคุณอยากจะใช้ทางผ้าตรงทางนี้เป็นเกณฑ์สมมตินะ แต่ว่าครูจะจะเอาไว้สำหรับในการสร้างสาบด้วยมากกว่า ส่วนทางผ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะเลือกใช้ทางถ้วยเป็นทางเฉียงเนี่ยมาเป็นทางผ้าก็ได้เพื่อเอาไว้กันยื่นนะคะ แต่นี่เดี๋ยวเอาไว้เราก็อธิบายใน ตอนวางผ้ากันเนาะ เราจะเริ่มมาจากกรณีนี้ก่อนนะคะ คือเงื่อนไขการสร้างสาบของตัวเสื้อค่ะนะ ที่เป็นชิ้นจากกลางหน้าเนี้ย อย่างหนึ่งเลยก็คือไม่ควรที่จะใหญ่เกินตำแหน่งที่เป็นจุดยอดส่งออกมา ซึ่งในคลิปเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่ประมาณ เก้าเซน ครึ่งนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ที่ เก้าเซนครึ่ง เราก็วัดจากชายเสื้อนี้ออกมาก่อนเลย แปดจุดห้า พอ แง่ แปดจุดห้า จากเส้นนี้นะคะที่เรามาร์กออกมาก็อีก แปดจุดห้า แล้วเราก็ตีเส้นขึ้นไปเลย พอเราตีเส้นขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเส้นกลางหน้าอีกเส้นหนึ่งเนาะ จำคร่าวๆได้เนาะว่าตอนนั้นเราวงแขนเราอะบอกว่าให้มันต่ำลงมาประมาณ สองจุดแปด เซนเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็กะคร่าวๆไว้ว่า สองจุดแปด เซน ถ้ามันตั้งฉากมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้า เก้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ นะ เราก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ต้องไปถึง จากนั้น เราก็แค่ วัดจากปลายไหล่ค่ะ จากข้างคอนี้ออกมาให้ได้หกเซนเท่ากัน กับตัวสับตัวที่เป็นชิ้นหลัง จากนั้นคุณก็ใช้ไม้โค้งค่ะ แต่ง นะ แบบนี้เลย แต่งเลี่ยงๆให้เป็นแบบนี้ มันจะได้ไม่ไปผ่านโดนเข้านะคะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ กับการทำสาบเสื้อ ตัวสาบชิ้นหน้าตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ตั้งแต่ตำแหน่งช่วงนี้ ถึงตำแหน่งนี้ เป็นสาบ ชิ้นหน้า สาบ ของเป็นชิ้น ขวา หน้า นะคะ แล้วจากฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้นะ จากตรงนี้นะคะถึงมาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ซับใน นะ ต่อกับสาบมาแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวที่เป็นตัวเนี้ยเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งชิ้น เพราะว่าซ้ายขวาไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะใช้แค่หนึ่งชิ้น ในขณะที่สาบชิ้นหน้าเราก็จะใช้ หนึ่งชิ้นแบบนี้ ตัวเสื้อ เราจะใช้เต็มชิ้นของสีน้ำเงินอันนี้เลย นี่ พวงเลย จะได้ไม่งง ดังนั้นภาพรวมของตัวแพทเทิร์นนะคะ เวลาเราทำออกมาจะมีหน้าตายังไงนะ ผ้าจริง ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ หนึ่งชิ้น ในขณะที่สาบชิ้นขวาหน้า สาบชิ้นขวาหน้าเนี่ยด้านกาวมันจะหงายขึ้นนะคะ เราจะต้องหงายด้านกาวขึ้น ดังนั้นเนี่ยด้านที่เป็นด้านโชว์ของสาบเนี่ยมันจะต้องหงายท้องลง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำการ Copy มันออกมาเนี่ยตัวชิ้นนี้ค่ะมันจะต้องไปอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแทน ดังนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น ฝั่งตรงกันข้ามแทนแบบนี้ แทน นะนี่คือชิ้นตรงส่วนที่เป็นสาบอันนี้ หนึ่งชิ้น นะคะ จบท้ายด้วยส่วนที่เป็นซับในค่ะ ซับใน ซึ่งต่อจากไอ้ตัวนี้ออกมาเนี่ยจะเป็น part ส่วนที่เป็นแขนของไอ้ตัวเนี้ยพอดีนะคะ มันก็จะเป็นไอ้ชิ้นที่มันโค้งมาตัวนี้นะที่มันเข้ามุมตรงเนี้ย นะ มาแล้วก็มีวงแขน อันนี้ก็อีกหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเตรียมแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็แผนภูมิในการทำแพทเทิร์นชิ้นหน้าของตัวเสื้อนะคะ ตั้งแต่ซับในสาบแล้วก็ผ้าจริงนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะของตัวเสื้อที่เป็นชิ้นซ้ายหน้านะคะ วิธีการแต่งสาบของตัวที่เป็นชิ้นซ้ายนะคะ ชิ้นซ้ายเนี่ยมันจะออดแอบแปลกๆนิดนึงตรงที่ว่ามันมีชิ้นสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะยื่นออกไปแบบนี้นะคะ ปกติแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นแบบประหยัดผ้าหน่อยนะคะ เขาก็จะเลือกพับริมเล็กเอานะ เฉพาะชิ้นนี้แล้วเขาก็ใช้เฉพาะตัวเสื้อนี้มาทำเป็นแบบตัวพลิ้วๆไปปล่อยเอา แต่กรณีของที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่เน้นความนิ่งๆเรียบๆนิดนึงคือไม่มีการพับริมเล็กแบบนั้นนะคะ เราก็จะใช้วิธีการ กลับสาบเนี่ยเต็มชิ้นตรงส่วนของตรงนี้เลยนะ โดยที่ว่าเราจะเผื่อพื้นที่มาหน่อยหนึ่งคือเราจะไม่ตัดพอดีนี้นะ เนี่ยเราจะไม่ตัดพอดีนี้นะ เราจะเลยมาหน่อยหนึ่งค่ะ เราก็จะเริ่มจากการวัดจากตำแหน่งของมันเนี่ยค่ะ ที่จะเป็นตำแหน่งเส้นกอขอเดิมเนี่ยออกมาสักสี่เซน เซน เซน แบบนี้นะ เราตีเส้นขึ้นไป อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมัน มีตำแหน่งเส้นอกอยู่เนาะมันก็ไม่ควรที่จะเลยออกมามากนักนะคะแต่ว่าเพราะตัวนี้มันเป็นสาบอยู่ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ยื่นออกมามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยกรณีนี้ค่ะก็ให้เราอะ คิดเป็นอีกกรณีหนึ่งคือกรณีของสาบที่ไม่สามารถที่จะอยู่ก่อนถึงที่เป็นจุดยอดทรงเนี่ยได้นะคะ ได้เราก็จะใช้วิธีถอยมันออกมาค่ะให้เลยจากตำแหน่งนั้นออกมาเลยแทนนะ จะได้ไม่ไปรบกวนตำแหน่งที่เป็นจุดยอดทรงดังนั้นบทสรุปก็คือถ้าไม่อยู่ก่อนก็อยู่หลังแต่ไม่อยู่พอดีนะคะไม่ตัดพอดีเส้นจุดยอดทรงนะ จากนั้นปลายไหล่ค่ะ จากเส้นข้างคอวัดออกมาหกเซนเช่นเดียวกับสาบคอหลังเพราะเราจะเอามาเชื่อมกันเนาะ จากนั้นเราก็ ตีเส้นเชื่อมค่ะ ใช้ไม้โค้งแต่งเส้นเชื่อมเรียบๆไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งสาบตัวเสื้อนะคะที่เป็นชิ้นฝั่งซ้ายหน้านะอันนี้ก็จะเป็นสาบ ซ้าย หน้าซึ่งสาบซ้ายหน้านี้ก็จะวิ่งยาวมา จนถึงตลอดนี้เลยนะคะในขณะที่ส่วนที่เป็นซับในนะ ก็จะวิ่งจากตำแหน่งนี้ ถึงตำแหน่งนี้ ตำแหน่ง นะคะ สรุปภาพรวมนะคะของชิ้นนี้จะมีหน้าตายังไงนะคะชิ้นผ้าจริง นะ ก็จะมีหน้าตาเป็น ชิ้นนี้หนึ่งชิ้น นะซึ่งมีการ กิ้งเส้นสามเหลี่ยม ทั้งหลายแหล่ไว้เรียบร้อยแล้วตึ๊ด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 มามีจุดตัด เอาหนึ่งชิ้น ต่อมา สาบ ซ้ายหน้า นะคะเราก็จะเอาแต่ตรงส่วนนี้เลยดังนั้นมันก็จะหน้าตา มาเป็น ชิ้นสามเหลี่ยมนี้ แบบนี้นะซึ่งตำแหน่งของมันเนี่ย ก็จะมีจุดตัดช่วงนี้เช่นเดียวกัน สาบชิ้นหน้าอันนี้ก็เอาอีก หนึ่งชิ้น แต่อันเนี้ยครูพูดอ่าครูลืมไปนิดนึงฝั่งตรงข้ามไอ้ตัวนี้ไม่เอานะ เราจะต้องเป็นฝั่งตรงข้ามของไอ้ตัวนี้แทนนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปอยู่อีกข้างหนึ่ง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อดีที่ครูพาดให้คุณดูนะคะ คุณก็จะได้รู้ว่าเออมันเป็นส่วนนี้ นะที่มีโอกาสที่จะพลาดได้นะคะ อ่ะมาทางนี้ สาบของชิ้นหน้านะคะ สุดท้ายก็คือซับใน ซับในก็คือตัวชิ้นนี้นะคะ แต่ว่าก็คือต้องกลับด้านแบบเดียวกันเพราะต้องมาเย็บกับสาบเนาะ ดังนั้นมันก็จะมาหน้าตาเป็น แบบนี้หนึ่งชิ้นนั่นเอง เราก็จะวิ่งตั้งแต่ภาพรวมนี้นะลงมาหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ชายที่เราแต่งเอาไว้นี้นะ เนี่ยจะเป็นสาบซับในหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยเราจะวิ่งโดยใช้เส้นรอบนอกที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเกณฑ์ทั้งหมด อันนี้ก็คืออยู่ที่กติกาว่าเราจะเอาไหนสาบไอ้ซับในก็มีแค่นี้สาบก็มีแค่นี้ผ้าจริงก็มีขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเตรียมแพทเทิร์นของเรานะ ที่เราจะเอามาใช้ในการ ทำเสื้อแจ็คเก็ตนะ ที่ปกเป็นแบบพับๆแปลกๆของเรากันนะคะ ทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้างตรงส่วนที่เป็นการพับๆแบบนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยมันประยุกต์ใช้มาจากพวกระบายนะคะ หรือว่าพวกงานพับโอริงามินะ ดังนั้นจริงๆแล้วคุณสามารถประยุกต์ตรงนี้ไอ้ตัวชิ้นแทรกเนี้ยค่ะ ไปเป็นงานพับอย่างอื่นได้นะคะ ตราบใดที่มีจุดยึดเหนี่ยวมันนะคะ ที่ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งที่อยู่บนตัวเสื้อนะคะ คุณแล้วก็หลบสาบท่าเดียวของของครูเนี่ย คุณจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมหรือวงกลมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จากนั้นก็พับๆมาก็ได้ อย่าลืมการมาร์กตำแหน่งเอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ